สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน ดิฉันนางกิ่งดาวจิรรัตน์นะคะ วันนี้ก็จะมาบอกกล่าวให้ทุกท่านได้ทราบว่า เราจะฟังธรรมยังไงให้บรรลุธรรม ฟังธรรมแล้วบรรลุธรรมได้จริงไหม ก็อนุญาตให้ใช้ชื่อรูปเสียง และข้อมูลที่จำเป็น เพื่อทำสื่อของกลุ่มปัญญาวิมุตติ เพื่อเผยแพร่ธรรมะให้เป็นประโยชน์ต่อคนฟัง สามารถเผยแพร่ได้เป็นสาธารณะทุกช่องทางและใช้ได้ตลอดไป ก่อนที่เราจะได้ฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นามนะคะ เราก็ควรจะตั้งสัจจะก่อน สัจจะนี้สำคัญมากในการปฏิบัติธรรม ในการฟังธรรมะของเรา เมื่อเราได้ตั้งสัจจะแล้วเราก็จะมีกำลังใจเต็ม เมื่อเรามีกำลังใจเต็ม การฟังธรรมะของเราก็จะเต็ม 100% นะคะ ก่อนที่จะเราตั้งสัจจะก็ให้นึกถึงพระพุทธเจ้า อยู่ต่อหน้าเราเป็นล้านล้านพระองค์ แล้วก้มกราบ3 ครั้ง แล้วตั้งสัจจะว่า ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงเป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลานคนรู้จัก ให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลมเป็นพุทธบูชา ข้าพเจ้าจะช่วยพระอาจารย์ และกลุ่มปัญญาวิมุตติ หรือสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่ให้เหลือ แม้แต่ดวงจิตดวงเดียว สาธุ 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 เราสวดคาถานี้ก่อนนอนทุกคืน อานิสงส์ที่ได้ก็จะทำให้เราหลับก็พ้นทุกข์ ตื่นก็พ้นทุกข์ ครอบครัวก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็จะเจริญในธรรมทุกประการ สาธุ สาธุ พอเราได้ตั้งสัจจะแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่า มันเต็มหัวใจมากๆเลย ธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม เป็นแก่นธรรมแท้ๆ เป็นธรรมะที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เป็นธรรมะจากจิตสู่จิต เป็นธรรมะที่มาจากธาตุบริสุทธิ์ เมื่อธาตุบริสุทธิ์แผ่พลังออกไป จิตเมื่อได้รับคลื่นพลังที่บริสุทธิ์นี้แล้ว ก็จะเกิดการตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ อาการรู้นี้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา เมื่อจิตตื่นรู้อยู่ภายใน มันก็จะทำงานของมันเอง มันก็จะรู้เองเห็นเองว่า จิตของเราละเอียดขึ้น นี่คือการพัฒนาของจิต เมื่อ ก้าวหน้าของจิต จิตก็จะสิ้นสงสัย เราก็จะเบากายเบาใจ จิตก็จะยอมรับความจริง ไม่ไหลไปกับการปรุงแต่งของนามธาตุ จะเห็นอาการกระเพื่อมของจิตมากขึ้น จนเกิดปัญญาเต็มรอบ จิตก็จะประจักษ์ขึ้นมาเอง จะเห็นจิตเป็นธาตุว่างเปล่าใส บริสุทธิ์ สว่างไสว จิตก็จะสลายแยกจิตเดิมแท้ออกมาจากจิตสังขารได้ เราก็จะมีพุทธภาวะ ร้องไห้โฮออกมา มันเป็นปีติที่บอกใครไม่ได้ มันเป็นปัจจตัง รู้ได้เฉพาะตัว ตอนนี้จิตของเราก็จะอยู่เหนือเหตุเหนือผล อยู่เหนือสมมุติ เหนือการปรุงแต่งทั้งปวง จิตจะเป็นจิตอิสระ สู่วิมุตติหลุดพ้น จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย การฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม บรรลุธรรม 1,000,000% ภายใน7 วัน 7 เดือน หรือ 7 ปี ที่พูดมานี่ไม่ได้ให้ทุกท่านมาเชื่อนะคะ แต่อยากให้ทุกท่าน ลองน้อมจิตมาฟังธรรมะของพระอาจารย์ธีร พระไร้นามดูนะคะว่า เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว สามารถที่จะบรรลุธรรมได้จริงไหม ถ้าใครสนใจ อยากบรรลุธรรม ก็ทักมาที่แอปปัญญา9 แอปแดง พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ แอปฟ้า ธีร พระไร้นาม ใน TikTok ชื่อธีร พระไร้นาม ในการฟังธรรมะของพระอาจารย์ ไม่มีการเสียเงินแม้แต่สตางค์แดงเดียวนะคะ ฟังฟรีทุกอย่างเลยค่ะ ในกลุ่มของเรา ไม่มีการเรี่ยไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการเรี่ยไรกฐินผ้าป่า นะคะ สัพเพธัมมา อนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงล้วนแล้วแต่เป็นอนัตตา ใดๆในโลกนี้ไม่มีจริง ใดๆในโลกนี้เป็นสิ่งสมมุติ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่มีเจ้าของ ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา กราบสาธุค่ะ